สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมได้นำเหรียญของ พระพุทธชินราชมาให้ได้ชมกันนะครับ ครับพระพุทธชินราชองค์นี้นะฮะก็มาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะฮะคือ พระพุทธชินราชนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะก็ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะฮะก็ด้านหน้านี่นะฮะก็ เป็นพระเหรียญนะครับพระพุทธชินราชนะครับ ก็ เป็นลักษณะที่สวยงามนะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมกันนะครับ พระแบบนี้นะฮะสำหรับห้อยคอฮะ ก็ คนที่สนใจนี่นะฮะก็น่าใช้ทีเดียวนะครับ คนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับพระพุทธชินราชนี่นะฮะ ก็ น่าจะเก็บสะสมนะครับ ครับที่ด้านหน้านะครับ ครับสำหรับพระพุทธชินราชองค์นี้นะฮะก็ ออกในปีพ.ศ. 2527 นะฮะในพิธีใหญ่นะครับ ก็เรียกว่าเป็น รุ่น ทำพัฒนาหนเหนือนะครับ ปี 2527 นะครับ นี่นะฮะครับด้านหลังนี่นะฮะก็จะเป็นยันนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะฮะคือยันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะครับ อันนี้นะฮะ พระพุทธชินราชนะครับ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะฮะ ก็ด้านหลังนี้นะฮะก็จะเป็นยันเป็นโค้ดนี่นะครับ เอกลักษณ์ของพุทธชินราชนะครับก็จะเป็นยันลักษณะที่เห็นนี่นะครับ สำหรับพระพุทธชินราชนี่นะก็จะมี หลายรูปแบบนะครับสำหรับพระพุทธนี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบองค์ลอยแล้วก็ อย่างเป็นเหรียญแบบนี้นะฮะเป็นพระเนื้อผงก็มีนะครับพระพุทธชินราชนะครับ ครับคนที่สนใจเกี่ยวกับพระพุทธนี้นะฮะก็ สามารถเก็บสะสมได้นะครับ ก็ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะฮะที่ เป็นเหรียญที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ครับนี่นะฮะพระพุทธชินราชวัด พระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ด้านหลังนี่นะฮะก็จะเป็น ทำพัฒนาหนเหนือนะครับ ปีพ.ศ. 2527 นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะก็ เป็นพระในพิธีใหญ่นะครับ เป็นเนื้อทองแดง คล้ายๆกับทองแดงรมดำนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ อันนี้นะฮะ ก็รายละเอียดก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ทั้งลายเส้นทั้งตัวอักขระตัวหนังสือนะครับ สำหรับคนที่สนใจนี่ก็ลองไปค้นหาดูนะครับ สำหรับ พระพุทธชินราชแบบนี้นะฮะก็ ค่อนข้างจะหาไม่ยากนะครับ อันนี้นะฮะก็เป็นอีก เหรียญหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบพระประเภทนี้นะครับ ครับนี่นะฮะคือเหรียญพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ปีพ.ศ. 2527 นะครับ คนที่ชื่นชอบก็ลองไปค้นหาดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เข้าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ